สวัสดีครับพี่น้องอสมที่เคารพทุกท่านครับ พี่น้องครับวันนี้เป็นยังไงบ้างครับหลังจากเมื่อช่วงเช้า พี่น้องก็คงจะรับเงินเข้าไปการกันแล้วนะครับวันนี้รับเงิน หนึ่งพัน บาท นะครับพร้อมกับ หักค่าสงเคราะห์ชกสอสมไปเรียบร้อยแล้วนะครับพี่น้องครับ พรุ่งนี้นะฮะอย่าลืมนะครับตั้งแต่เช้าเลยเตรียมไปรับสิทธิ์คนละครึ่งกันนะครับสิบหกธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามครับ ตั้งนาฬิกาปลุกกันได้เลยนะครับ แล้วก็เตรียมนะครับตั้งแต่ตีห้าเลยผมว่าเปิดคอมพิวเตอร์หรือว่าเปิดมือถือกันเลยนะครับไปที่เว็บไซต์นะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท คนละครึ่ง ดอท คอม นะครับเริ่มลงทะเบียนนะครับห้าล้านสิทธิ์สำหรับท่านที่ยังไม่เคยลงทะเบียนมาก่อน นะครับห้าล้านสิทธิ์ตั้งแต่หกนาฬิกาถึงยี่สิบสามนาฬิกานะครับรัฐจ่ายให้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่เกินวันละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับ แล้วก็เราก็จ่าย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ไม่เกินวันละหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับ รวมแล้ววันละสามร้อยบาทนะครับ รับสิทธิ์ในเฟสสองนี่ สามพันห้าร้อย บาทนะครับสำหรับเฟสที่หนึ่งท่านใดที่ลงทะเบียนแล้วนะครับก็จะไปกดยืนยันนะครับในแอปเป๋าตัง จากนั้นนะฮะท่านก็จะได้รับสิทธิ์เพิ่มมาอีกห้าร้อยบาทซึ่งสิทธิ์ดังกล่าวนี้จะใช้ในช่วงระหว่างวันที่หนึ่งมกราคมถึงสามสิบเอ็ดมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับ พี่น้องครับ ลุกขึ้นมาเลยนะครับตั้งแต่ตีห้านะตีห้าครึ่งก็เตรียมเครื่องอะไรกันให้เรียบร้อยเตรียมบัตรประชาชน นะครับแล้วก็เตรียมนะครับ เขียนชื่อนามสกุลนะฮะให้ชัดเจนเลขบัตรหลังบัตรนะครับสองตัวแรกจะเป็นภาษาอังกฤษนะครับหลังจากนั้นก็จะเป็นตัวเลขทั้งหมดเลย นะครับเวลาเปิดเครื่องขึ้นมาปุ๊บ เราก็จะได้ กรอกได้ถูกต้องนะครับหลังจากนั้นนะฮะกรอกเบอร์โทรศัพท์รับ เอส เอ็ม เอส จากเบอร์โทรศัพท์นั่นแหละครับ เมื่อเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วตอบรับไปแล้วเราก็ไปลงทะเบียนยืนยันที่เป๋าตังธนาคารกรุงไทยนะครับบอกว่าห้าล้านสิทธิ์นะครับสามารถรองรับ การทำรายการถึง ห้าแสน รายการต่อรอบนะครับต่อนาทีนะครับดังนั้น ผมคิดว่าถ้าพี่น้องประชาชนคนไทยนะครับอยากจะลงทะเบียนสิทธิ์นะครับพร้อมกันทุกๆคน นะครับ ถ้าคิดแล้ว ห้าแสน รายการต่อนาทีเนี่ยนะครับผมคิดว่าห้าล้านสิทธิ์หมดภายใน จบ ในสิบนาทีนะครับซึ่งกิจกรรมดีๆแบบนี้นะครับก็เป็นโครงการที่ดีมากๆเลยนะครับร้านค้ากระตุ้นเศรษฐกิจในชุมชนกว่า เก้าแสนเจ็ดหมื่น แห่งนะครับ จากที่ หมอชาติได้ไปสอบถามนะครับร้านค้าในชุมชนนะก็เห็นรอยยิ้มของพ่อค้าแม่ค้านะครับเวลาไปซื้อของที่ตลาดนัดตลาดสดหรือซื้อกับข้าวหรือตลาดนัดในชุมชนนะครับก็พูดคุยกับพ่อค้าแม่ค้าบางท่านบางรายนะครับพ่อค้าแม่ค้าก็พอใจเป็นอย่างมากเลยแล้วก็บอกว่าโครงการคนละครึ่งเนี่ยดีมากๆนะครับ แค่มีป้ายบอกหรือว่าเวลาลูกค้ามาซื้อเราก็บอกว่า มีคนละครึ่งนะครับสามารถจ่ายได้เลยนะครับก็เป็นการกระตุ้นยอดขายนะครับกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับกระจายรายได้ไปสู่รากหญ้านะครับมีพี่น้องอสมหลายๆท่านเป็นทั้งพ่อค้าแม่ค้านะครับบางครั้งก็ เป็นทั้งลูกค้าก็คือเป็นผู้ใช้สิทธิ์คนละครึ่งนะครับก็ เห็นแล้วก็มีความสุขนะครับเพราะว่าเป็นการกระจายรายได้ไปถึงร้านชำในหมู่บ้านร้านขายของในหมู่บ้านนะครับหมอชาติยังไปอุดหนุนร้านปลาเผาเงี้ยร้านลูกชิ้นทอดนะครับช่วงนี้ก็ นะครับไปอุดหนุนได้นะครับในงบประมาณ สามพัน สามพัน บาทนะครับ รัฐจ่ายให้ครึ่งหนึ่งนะเราจ่ายอีก สามพัน บาทนะครับก็ นะไปใช้กระจายรายได้นะครับในชุมชนเพื่อพี่น้องรากหญ้าของเรานะครับซึ่งเราจะไปใช้ในร้านใหญ่ๆไม่ได้นะครับพี่น้องอสมที่ลงทะเบียนนะครับจะต้องไม่ไม่เคยลงทะเบียนบัตรสวัสดิการนะครับ แล้วก็ คนที่เคยลงทะเบียนแล้วพลาดในรอบที่หนึ่งนะครับเฟสหนึ่งก็สามารถที่จะมาลงทะเบียนในเฟสที่สองได้นะครับแล้วก็ร้านค้าใหญ่ๆนะครับก็ไม่ได้มาร่วมรายการใน ในโครงการคนละครึ่งนี้ได้ นะครับ แล้วก็ถ้าท่าน ลงทะเบียนใน รายการช็อปดีมีคืนนะครับท่านก็จะไม่สามารถที่จะ มารับสิทธิ์ในรายการคนละครึ่งได้เช่นเดียวกันนะครับดังนั้นนะครับพี่น้องอสมครับ บุคคลในครอบครัวของพี่น้องอสมนะครับไม่ว่าจะ เป็นคู่สมรสหรือว่าเป็นลูกหลานอะไรที่อายุสิบแปดปีขึ้นไปก็ลงทะเบียนได้เลยนะครับเป็นการกระจายรายได้และก็เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจให้ถึงรากหญ้าโดยแท้จริงนะครับ ก็เป็นโครงการดีๆแบบนี้ก็เชิญชวนพี่น้องนะครับ หกโมงเช้าพรุ่งนี้อย่าลืมนะครับหกโมงเช้าพรุ่งนี้นะครับพี่น้องก็คงจะตื่นมาตั้งแต่เช้าแล้วนะครับก่อนหกโมงแน่นอนแล้วก็เตรียมเปิดเครื่องโทรศัพท์เปิดคอมพิวเตอร์อะไรแล้วก็ลงทะเบียนให้เรียบร้อยนะแล้วก็มายืนยันในแอปเป๋าตังนะครับแล้วก็ท่านก็จะได้รับ เอส เอ็ม เอส นะครับก็จะเป็นอันเสร็จสิ้นนะครับว่าท่านได้ลงทะเบียนเป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วก็ใช้สิทธิ์นะครับภายในสิบสี่วันหลังจากที่ที่ท่านลงทะเบียนนะครับก็เริ่มใช้สิทธิ์ได้ตั้งแต่วันที่ หนึ่งนะครับหนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับจนถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ พี่น้องอสมทุกท่านครับถ้าท่านเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ช่วยแชร์ต่อให้เพื่อนๆอสมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามหมอชาติอยากเล่าด้วยนะครับท่านจะได้รับข่าวสารที่ดีที่เกี่ยวข้องกับอสมที่หมอชาติจะนำมาฝากในคลิปถัดไปและถ้าพี่น้องอสมอยากให้หมอชาติมาเล่าเรื่องอะไรให้ฟังแล้วนะครับให้ท่านเขียนคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยสำหรับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังและเป็นกำลังใจมาโดยตลอดขอขอบพระคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ